สวัสดีค่ะ มาพบกับต้นอ้อยอีกแล้วนะคะ กับ ช่อง clpcar รถไฟฟ้าของเราค่ะ วันนี้นะคะเรามีภารกิจพิเศษค่ะ มาในงานนะคะ A Space Thank You Party นะคะ ของบริษัทอาริยา Property จำกัดมหาชนค่ะ ที่โครงการนี้เลยค่ะ Now Mega บางนานะคะ เป็นโครงการคอนโดนะคะ 2 ตึกนะคะ 34 ชั้นค่ะ เป็นโครงการที่ติดกับเมกะบางนานะคะ แล้วก็ท็อปกอล์ฟค่ะ แถมใกล้ทางด่วนอีกต่างหากนะคะ เริ่มต้นราคานะคะอยู่ที่ 1 ล้านต้นๆเท่านั้นเองค่ะ เป็นโครงการแนวคิดใหม่นะคะสำหรับคนรุ่นใหม่ จะซื้อไปลงทุนหรือว่าซื้อไปเป็นที่อยู่อาศัยก็ได้นะคะ เพราะว่า location ดีมากนะคะ สะดวกสบายเดินทางไปไหนหาของกงของกิน ดีมากดีสุดๆเลย วันนี้ต้นอ้อมมา ที่พื้นที่นี้เองนะคะ clpcar รถไฟฟ้าเรานะคะ ได้มาดูแล้ว น่าจะจองสักห้องนึงเนาะยังไงก็เดี๋ยวจะลองเข้าไปติดต่อเซลล์ดูนะคะ สามารถนะคะโทรนะคะ ไปที่เบอร์ 1797 สอบถามโครงการได้เลยค่ะนะคะ รุ่นนี้นะคะ รถไฟฟ้าวันนี้ภารกิจนะคะ ที่เรามาใน งานนี้นะคะ ก็คือรุ่น M-01T ค่ะ เป็นรุ่นที่ ยอดฮิตเนาะแล้วก็นั่งได้ 3-4 ที่นั่ง วันนี้เนี่ยภารกิจอย่างที่บอกว่าเราอะพาลูกค้าที่สนใจโครงการนะคะ มาดูคอนโดนี้นะคะ ลูกค้าให้ความสนใจเยอะมาก แล้วเราก็มีหน้าที่รับส่งลูกค้านะคะ ซึ่งตอบโจทย์มากๆค่ะ มีคำถามว่า รถไฟฟ้าเนี่ยมันใช้งานได้ขนาดนั้นเลยเหรอ ก็อย่างที่บอกค่ะว่ามันไม่ใช่รถกอล์ฟแต่มันตอบโจทย์เหมือนรถกอล์ฟไงคะ สามารถที่จะเดินทางไปไหนมาไหนใช้งานได้เหมือนรถกอล์ฟเลยค่ะ สะดวกสบายนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น M01 การขับเนี่ยนะคะจะเป็นการขับแบบบิดเหมือนแฮนด์มอเตอร์ไซค์นะคะ ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยไม่จำเป็นว่าต้องเป็นผู้สูงอายุนะ โครงการหมู่บ้านนะคะ โรงงานนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่ใช้ได้หมด ขับได้หมด คนขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นขับรถยนต์ไม่เป็นก็ขับได้ มาดูใกล้ๆเลยค่ะสำหรับผู้ ผู้ชมนะคะ ท่านผู้ชมที่ไม่เคยมาดูรุ่นรถของเรานะคะ มาดูครั้งแรกแล้วอยากดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ อย่างที่บอกค่ะ รุ่นนี้นะคะ เป็นการขับแบบแฮนด์บิดมอเตอร์ไซค์นะคะ หน้าจอเป็นระบบดิจิตอลตัวเลขค่ะ ข้อดีของมันคืออะไร เราสามารถที่จะดูตัวเลขแสดงผลได้เลยไม่ว่าจะเป็นความเร็ว ระยะทางที่ขับไปวัดเป็นกิโลเมตรนะคะ แล้วแบตเตอรี่คงเหลือ นี่ที่เพิ่มมาตรงนี้นะคะทำที่โรงงานไทยเลยค่ะ ช่องเสียบ USB มือถือนั่นเองนะคะ สิ่งที่ตอบโจทย์อีกอย่างหนึ่งคือ เดี๋ยวนี้บางทีเราก็คือชอบฟังเพลงเนาะก็จะมีวิทยุนะคะ วิทยุ MP3 USB นะคะ โอ้โห เสียงมันดังมากนะคะ เดี๋ยว ขอปิดก่อน <laughs> ขอปิดก่อนนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้จูนคลื่นนะคะ เพราะว่าพอเรามาพื้นที่เนี่ย เราก็ต้องจูนคลื่นก่อนนะคะ นะตรงนี้อย่างที่บอกนะคะ ข้อดีของมันคือเป็นการขับแบบแฮนด์บิดมอเตอร์ไซค์ นะคะ ง่ายสะดวกนะคะ แล้วไฟหน้าเป็นยังไง อุ้ยตอนนี้มันเริ่มมืดแล้วนะ ตอนนี้มันเริ่มมืดแล้ว นี่ไฟหน้าคือต้องขอโทษทีนะ สว่างมากเลยค่ะ สว่างมากเป็น LED นะคะ เป็น LED เดี๋ยวขอปิดก่อนนะคะ มันจะแยงตา เพื่อนบ้านของเรานะคะ วันนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ โทรมานะคะ ที่เบอร์ตามข้างล่างนี้เลยค่ะ แล้วสามารถนะคะไลน์มานะคะ ไลน์นะคะ ID Line @clpcar ค่ะ มีแอดด้วยนะคะ @clpcar ค่ะ เบอร์โทรนะคะ 081 354 2110 ค่ะ แต่ถ้าใครสนใจคอนโด นาวนะคะ โทรติดต่อได้นะคะที่เบอร์ 1797 หรือสามารถมาดูโครงการได้นะคะ ที่ ตรงข้างเมกะบางนา เข้ามาที่เมกะบางนาเลยค่ะ ขับตรงมาเรื่อยๆนะคะ จะเจอท็อปกอล์ฟก่อนนะคะ แล้วก็เราอยู่เยื้องๆกับท็อปกอล์ฟซ้ายมือเลยค่ะ ยังไงนะคะ ฝากติดตามช่องกดกระดิ่งกด Subscribe นะคะ ช่องของเรา clpcar ด้วยล่ะ มาติดตามกิจกรรมใหม่ๆของเรานะคะ ได้ที่ช่องนี้ได้เลยค่ะ วันนี้ต้นอ้อลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ มืดแล้วนะคะ ต้องเตรียมตัวกลับบ้านแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ